สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่านะครับเรื่อง Data Structures and Algorithm บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ Data Structure and Algorithm มาแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้ใน coding interview ต่างๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปูพื้นฐานแบบ คร่าวๆละกัน จริงๆอ่ะอยากจะเริ่มจากว่าทำไมนะครับทำไมเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Data Structure and Algorithm ก่อนครับ Why จริงๆ เหตุผลที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง data structure เนี่ยก็คือจะเป็น2อย่างแล้วกันนะ อันแรกเลยก็คือสัมภาษณ์นะครับในมุมสายงานด้าน software engineer แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับอ่ะ software engineer data scientist อะไรพวกเนี้ยก็จะมีการใช้พวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือจะได้เขียนโค้ดได้ไวขึ้นนะครับ faster code ก็คือการที่เราฝึกซ้อมพวก data structure and algorithm เนี่ยมันทำให้เราเห็นโค้ด แล้วทำให้เราแบบรู้ว่าเออแบบนี้แหละมันควรที่จะเขียนโค้ดแบบนี้นะ มันจะได้รันได้เร็วยิ่งขึ้น เผื่อวันหนึ่งคุณไปเจอ large scale system แล้วมันจะต้องทำการ optimize นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมจะต้องเรียนรู้ data structure and algorithm บางคนอาจจะมีความคิดเห็นว่าเออมันไม่จำเป็น แต่ผมมองว่ามันจำเป็น แต่แค่ไม่ต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ ไม่ต้องช่ำทุกอย่าง แต่รู้ในส่วนที่สำคัญนะครับ ผมรู้สึกอย่างนี้ ก็เลยจะมาแชร์ เริ่มแรกก่อน data structure and algorithm เนี่ยคืออะไร มันก็แบ่งออกเป็น 2 คำใช่ไหมครับ data structure and algorithm เดี๋ยวเราค่อยๆ ลงทีละอัน โดยอันแรกเนี่ยก็คือจะเริ่มจาก data structure ก่อน data structure เนี่ยมันเป็นวิธีการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลยังไงให้เราสามารถที่จะ access data พวกนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือจะเป็น data structure มันจะมีหลากหลาย data structure ที่เราจะได้เห็นนะครับเร็วๆนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็น algorithm นะครับ สุดท้ายอ่ะพอมันมีคำว่า algorithm มันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องทำการแก้โจทย์ step by step ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าคนที่เดินเข้าไปใน coding interview เนี่ยเขาต้องมีการ รู้วิธีการเก็บ ข้อมูลนะครับ โดยการใช้ วิธีต่างๆ แล้วก็เขียนโค้ดอ่ะให้มันแก้โจทย์ให้ได้เร็วที่สุด โดยที่ objective นะครับในการผ่าน interview พวกนี้มันก็คือจะเขียนโค้ดให้ time complexity นะครับมันจะเป็นออกเป็น2อย่างนะฮะก็คือเป็น time แล้วก็ space นะครับ objective ก็คือว่าเราอยากจะ minimize time complexity แล้วก็ space complexity ให้โค้ดเนี่ยมันรันให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็กินพื้นที่หรือ พื้นที่ให้ได้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเริ่มจาก data structures ก่อน ในตัว data structure เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นหลากหลายวิธีการเก็บข้อมูลแล้วกัน แต่ที่เราน่าจะคุ้นเคยที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นตัว list หรือ array เนาะ จริงๆ ผมอยากจะมอง อยากให้ทุกคนมองอย่างนี้แล้วกันว่าอะไรที่มัน popular มากมากกว่ากันใน coding interview นะในประเทศไทย สิ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้าง popular แล้วก็เอาออกบ่อยนะครับในประเทศไทยก็คือจะเป็น list array stack queue, stack queue dictionary พวกเนี้ยออกบ่อยบ่อยบ่อยมากครับ แล้วก็ส่วนที่อาจจะออกบ้างแต่ว่าอาจจะน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความซาดิสของ บริษัท ก็คือจะเป็นพวก linked list binary tree แล้วก็ graph พวกนี้ก็มีออกบ้างแต่อาจจะค่อนข้างไปในทิศทางที่น้อยละกัน เท่าที่ผมเจอมา แต่ก็มีบางไม่ใช่ไม่มี หลักๆ แค่จะเป็นสีส้มพวกนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราค่อยไปไล่ดูว่าspace แล้วก็ time complexity เนี่ยมันคืออะไร อันนี้ต้องเป็น time เนาะโอเค อย่างเช่น list array เนี่ยมันจะเราน่าจะคุ้นอยู่แล้วใช่ไหมมันก็คือจะเป็นแบบเหมือนเราเก็บข้อมูลใน array ถ้าใครยังไม่คุ้นชินก็สามารถที่จะไปดูโมดูลก่อนหน้านั้นได้ที่ผมเคยแปะไว้แล้ว แล้ว เราก็สามารถที่จะ append element เข้ามาใน array เนี้ยได้ให้เราทำอะไรกับมัน เช่นเราจะ for loop ผ่านมันอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือจะเป็น array ตรงไปตรงมา ทีเนี้ย linked list ก็คืออาจจะเป็นอะไรที่คนที่ไม่ได้เรียน computer science อาจจะไม่ค่อย ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ อันนี้มันเหมือนจะเป็นอารมณ์ว่าเราเก็บ ข้อมูลนะครับไว้ แล้วมันจะมีแบบ pointer นะครับที่จะชี้ข้อมูลนี้เข้าสู่node ถัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ก็คือจะเป็น linked list ละกันใครอยากเข้าใจเพิ่มก็ลองไปอ่านเพิ่มหรือว่าแนะนำให้ทำโจทย์ก็แล้วกัน แล้วก็ไล่มาก็คือจะเป็น stack นะครับ last in first out พูดง่ายๆอ่ะคือจินตนาการว่าเนี่ยมันเป็น ที่เก็บหนังสือ แล้ว พอเราวางหนังสือเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าเราต้องเอาหนังสือที่อยู่ข้างบนออกก่อนถูกปะเราไม่มีทางนี้จะวางหนังสือ 3 อัน แล้วก็ค่อยเอาอันสุดท้ายออกอันนี้มันก็โครงสร้างมันก็จะล้มหมดนะครับ มันก็เลยที่มาเป็นที่มาว่า stack เนี่ยคือ last in แล้วก็ first to go out ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าอันนี้มันเป็น array นะครับในการเก็บ stack เราอาจจะใส่ตัวเลข 4 เข้ามา แล้วเราอาจจะถอดตัวเลข 4 ออกไปนะครับ โดยใช้คำสั่ง pop ใน Python อันนี้ก็คือจะเป็น stack ส่วน queue เนี่ยก็คือตรงไปตรงมาเนาะก็คือแบบ first in first out แปลว่าถ้าสมมติว่าคุณอะอยู่ในคิว กำลังต่อแถวอยู่ใช่ไหมสมมติกำลังจะซื้อเบอร์เกอร์อยู่อย่างเงี้ยคุณก็ซื้อเบอร์เกอร์ คุณต่อแถวคนแรกคุณก็ซื้อเบอร์เกอร์แล้วคุณก็ออกคนแรกเนาะก็เลย first in first out นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอารมณ์ว่ามันจะมีคนใหม่เข้ามาข้างข้างท้ายคิวแล้วก็ของคุณน่ะ ที่อุดหนุนคนแรกก็จะออกไปนะครับก่อน เนี่ยก็คือจะเป็นวิธีในการทำคิว ว่าคิวทำงานยังไง ซึ่งเราอาจจะได้เจอสิ่งพวกนี้ อยู่ใน การทำแก้โจทย์แล้วกัน มันก็จะมี dictionary ครับ หรือว่าเขาอาจจะเรียกกันว่า hash table คือพูดง่ายๆเหมือนเป็น key value pair อย่างเงี้ยที่เก็บแบบว่า Apple เนี่ยมันให้ตัวเลขหนึ่งชื่อเนี่ยเป็น mew นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวมันจะมีข้อดีของมัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร เราก็จะมีพวกแบบ binary tree นะครับที่เป็นต้นไม้แบบเนี้ยที่มันเกิดมาอาจจะมีหลายข้อดีไม่ว่าจะเป็นทำให้ search เร็วขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะว่า search มันเร็วขึ้นยังไงแต่ว่าดูคร่าวๆเนี่ยคือถ้าสมมติว่าผมอะพยายามที่จะหาตัวเลข 15 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือผมก็ต้องไปไล่หาfor loop ตัว 5 ก่อน 10 ก่อนแล้วค่อย 15 แต่ถ้าผมอะเริ่มจาก binary tree เลยอะผมแค่บอกว่าเออ15เนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่า 10 ใช่ป่ะ มันก็จะไปด้านขวาทำให้step เนี่ยมันน้อยลงนะครับแล้วเรามาดูค่อยมาดูกันว่ามันเป็น time complexity เท่าไหร่ แล้วก็กราฟก็คือจะเป็นลักษณะนี้เนาะซึ่งผมไม่ค่อยเจอ ใครเจอก็คอมเมนต์มาได้ใน interview ทีนี้เราลองมาดูนะครับ space และ time complexity กันของสิ่งพวกนี้ จะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าตัวซูมมาหน่อยจะเห็นได้นะครับว่าเจ้าตัว list หรือ array เนี่ยมันจะมีตั้งแต่อีบนเนี้ยนะครับ list link list stack queue เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมี space หรือ search เนี่ย O n ก็คือว่าคำว่า time complexity เนี่ยมันแปลว่าอะไรใช่ปะบางคนอาจจะถาม คือบางคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรก่อน คือยิ่งนะครับ เราสมมตินะ อันนี้เป็นกราฟสมมติว่าเอาเรื่อง time ก่อนแล้วกันครับ สมมติว่าจำนวน element ใน array ใช่ปะปึ๊บหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะถึง n แล้วกันปึ๊บอันนี้คือ array ของคุณ แล้วถ้าสมมติว่า array เนี้ยมันโตเรื่อยๆนะครับแล้วมีจำนวน n เนี่ยแล้ว n tend to infinity เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาในการ run code เนี่ยก็คือจะ tend towards O of n รวมถึง space ด้วยก็คือแบบการเก็บข้อมูลก็จะ tend to O of n นะแต่บางวิธีในการที่เราจะใช้ data structure พวกนี้มันก็จะสามารถทำให้มันquery ข้อมูลได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ คือคำว่า time complexity ตรงนี้ก็คือชี้แจงก่อนว่าสมมติผมอยากรู้ว่าตัวที่ n ลบ1เนี่ยคือ n เนี่ยคืออะไรผมก็ต้องนั่ง for loop through ตั้งแต่แรกจนจบใช่ไหมจนกว่าจะได้ O of n แต่สมมติผมกระโดดลงมาในเจ้าตัว dictionary หรือ hash table เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะก็คือว่าผมอ่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งคุยนะครับ ตัว Search หมดเลย แค่บอกว่าให้ key ไปว่าอยากจะรู้ key อย่างนี้มันคือเท่าไหร่ มันก็จะเจอเลยทำให้ time complexity ของการใช้ dictionary เนี่ยมันก็จะเป็น O of 1 ใช่ไหม แล้วก็ มีตัวอื่นอีกที่เห็นว่า time complexity เนี่ยมันเร็วขึ้น ยกตัวอย่างเช่น binary search tree อะไรเงี้ย อย่างที่ผมเล่าเนาะมันใช้ log of n จินตนาการยังไงว่ามันเป็น log of n ใช่ปะ จริงๆ เดี๋ยวผมอธิบายให้ในคอมเมนต์ก็ได้วันนี้เดี๋ยวมันจะยาว แต่ว่าถ้าใครสนใจก็บอก แต่จะเห็นได้ว่า log of n เนี่ยมันก็จะเร็วกว่า เนี่ยมันก็จะเร็วกว่า O of n ใช่ไหม ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้เร็วยิ่งขึ้น หรือ search หาข้อมูลได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วกราฟก็มีของมันอันเนี้ยแค่จะให้เห็นภาพ ส่วน space เนี่ยคืออะไรใช่ปะคือ time เนี่ยมันเป็นสิ่งเป็น worst case scenario นะครับ ก็คือว่า time เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือ worst case scenario ใช้เวลา worst case scenario เท่าไหร่ในการ access ข้อมูล ของเราตามที่เราต้องการ แต่ space เนี่ยคืออะไร space เนี่ยก็คือจะเป็น ใน worst case scenario เนี่ยเราจะต้องเก็บข้อมูลเท่าไหร่เนาะก็จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันก็คือเป็น ON เนี่ยแหละ อย่างเช่นใน list เนี่ยเราก็จะเก็บ element n ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในโลกของตัว algorithm บ้างว่า algorithm ที่มัน เด่นๆ หลักๆ อะไรเงี้ยมันมีอะไรบ้าง จริงๆ algorithm ที่เด่นๆ หลักๆ เนี่ยที่แบบแนะนำให้ลองไปฝึกเอาละกันนะครับ ตอนที่เราจะเตรียมสัมภาษณ์ ก็มีตั้งแต่ searching searching เนี่ย ทุกคนควรที่จะรู้นะครับว่า binary search ทำงานยังไง แต่เอาไวๆนะครับ1 101 ก็คือว่าแบบ สมมติผมมี array ใช่ปะ1 2ถึง4แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึง 16 แล้วกัน ถ้าผมจะหาว่าไอตัวเลข106เนี่ยมันคืออะไร worst case ก็คือผม for loop through 1ถึง16 ก็จะใช้ทั้งหมด 16 step ใช่ปะแต่ถ้าผมใช้ท่านะครับ binary search ที่ assume ว่า array เนี้ยมัน sorted แล้วอ่ะ ผมก็จะดูจากตรงกลางก่อนปุ๊บ แล้วก็ดูว่าอี16เนี่ยมันอยู่ฝั่งไหน มันอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาอ่ะทีนี้16มันอยู่ฝั่งขวานะครับ เนื่องจากว่ามันมากกว่าสิ่งที่เราต้องการ มันก็จะไปส่งตรงนี้ฮะหันครึ่งเรื่อยๆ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 เห็นปะทำให้step มันเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เจอสิ่งนี้ได้มากสุดที่มันใช้ก็คือประมาณ4 step แล้วกันคร่าวๆปุ๊บ นะครับ อ่ะ8 เออ4ถึง5 step อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีอัลกอริทึมอื่นๆเลยที่แนะนำให้ไปลองเล่นดูนะครับใน LeetCode ก็คือจะมีตั้งแต่พวก sorting algorithm ต่างๆคำว่า sorting เนี่ยก็คือว่าสมมติว่าเรามี array อย่างเงี้ย3 1 2 4 อะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันกลายเป็น 1 2 3 4 ได้ใช่ป่ะอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ sorting algorithm แล้วมันก็จะมีวิธีการ sort array อยู่หลากหลายแบบ ซึ่งbubble sort เนี่ยก็คือจะเป็นท่าที่ implement ง่ายที่สุดก็จะใช้Time complexity นะครับ O n square แต่ว่าไอตัว merge sort หรือ sort อื่นๆเนี่ยก็อาจจะมี time complexity ที่เร็วกว่าเยอะ เร็วกว่านิดนึง แต่ว่าใช้ ใช้ effort ในการ implement มากขึ้น อันนี้ก็แนะนำให้ลองไป โค้ดพวกนี้ดู มีอะไรอีกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าจริงๆอ่ะในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะตอนที่เราเขียน Python นะครับ มันมีแบบ inbuilt function ที่เขียนว่า sort อยู่แล้วนะว่าแบบ sort array ตัวเนี้ยแล้วมันก็จะถูก implement ใน time complexity n log n อันเนี้ย มันอย่าง Python เนี่ยมันมี pre-built จนเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องโค้ดสิ่งนี้ขึ้นมา แต่ว่า เราพอรู้พื้นฐานก็ดีครับว่าแบบมันtime complexity มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย อีกโจทย์ที่มัน common มากเลยเกี่ยวกับเรื่อง data structure and algorithm เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ recursion เนาะ recursion คืออะไร ยกตัวอย่างเช่นผมมีโจทย์นะครับว่าอยากจะให้เขียน factorial นะครับของ n ใช่ไหมสมมติว่า 5 factorial เนี่ยคือ 125 เอ้ย120 อะไรเงี้ยเขียนฟังก์ชันให้หน่อยอะไรเงี้ยคือในนี้มันก็จะมีแบบการเขียนฟังก์ชันใช่ไหมแล้วมันก็จะมี return ปึ๊บ ชื่อฟังก์ชันเหมือนเดิมนะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร factorial แล้วกันนะ มันก็จะมี something แบบ n คูณ n ลบ1 factorial แต่ จุดสังเกตที่จะดูว่ามันเป็น recursion เนี่ยก็คือมันจะเรียกฟังก์ชันข้างในฟังก์ชันอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ความหมายของ recursion แล้วก็จะมีพวก dynamic programming นะครับที่แบบเหมือนมันจะเป็นเชิง step up ออกมาจาก recursion นิดนึง ที่จะแก้โจทย์ที่หลักๆที่จะไปลองดูได้ก็คือเรื่อง coin changes นะ หรือว่าพูดง่ายๆเลยมันจะเป็นโจทย์ที่ว่า สมมติว่าเรามี มันคืออะไรนะ สมมติว่าเรามี เหรียญอยู่ทั้งหมด 1 2 5 แล้วเราอ่ะ target ของเราอ่ะต้องการให้มันแบบบวกลบให้ได้ 11อ่ะ มันใช้step น้อยสุดคือเท่าไหร่แล้วคำตอบก็คือ 3 ใช่ปะเพราะว่ามันเป็น5บวก5บวก1อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวอย่างแล้วกันว่าเออเราต้องเขียนโปรแกรมหรืออัลกอริทึมในการแก้โจทย์ตรงนี้นะครับ coin changes ลองไปดูโจทย์ข้อนี้ได้ค่อนข้าง popular แล้วก็จะมีเรื่องของ depth first search และ breadth first search ที่ ก็สำคัญเนาะผมมอง ก็สำคัญบ้าง ทีนี้มันทำงานกันยังไง เราลองมาดูต้นไม้นี้สองต้นแล้วกัน ตัว depth first search เนี่ยก็คือมันก็คำพูดมันก็คือตรงไปตรงมาในมุมที่ว่ามันจะไปลึกลึกที่สุดก่อนเนาะ depth first ก็คือลึกลึกก่อน วิธีการทำงานของมันเนี่ยคือเนี่ยเรามี node ใช่ไหมทั้งหมด 0 1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 7 ถ้าเราเริ่มจาก depth first search ก่อนนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า โอเค output มันคือ 1 4 1 ใช่ไหมปุ๊บเราค่อยไป 4 แล้วก็0 1ใช่ไหมแล้วก็4 5ปึ๊บแล้วค่อยไป2นะครับ6 3 7อ่ะพูดง่ายๆเลยคือมันก็จะแบบ ไต่อย่างนี้ก่อนปึ๊บแล้วค่อยกลับมาครับไปลึกก่อนพูดง่ายๆคือมันไปลึกก่อนครับเราค่อยดึบดึบอย่างเงี้ยขึ้นมา เราค่อยลงมา ก็คือลึกก่อน นะครับให้กลับเข้าไปลึกก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปลึกก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยจนจบ ส่วน breadth first search เนี่ยก็คือจะตรงลงตามชื่อในมุมที่ว่าเออแทนที่มันจะลงลึกก่อนเนี่ยมันจะค่อยๆลงไป step หนึ่งปุ๊บเห็นปะแล้วมันก็จะย้ายอย่างเงี้ย เราค่อยลงไป4ปุ๊บ นี่เห็นปะ เนี่ยก็คือจะเป็น breadth first search ครับต่างกับ depth first search ตรงที่ว่า breadth first search ก็จะไปเชิงกว้างก่อนแล้ว ค่อยๆกว้างๆไปเรื่อยๆแต่ depth first search จะลงลึกเลย อันนี้ก็คือจะเป็นแบบพูดง่ายๆนะเป็น summary แล้วกันที่ เกี่ยวกับ data structures and algorithm ที่ ผมเคยใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะครับในอดีตช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้แตะแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากจะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าโลกใน data structure and algorithm เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็บอกได้นะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ